ใช่หรอเดิน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมไป นี่คือรับนี่คนรับใช้ครับ เล่นครับวันนี้วิสิตจะไปเอาของบ้านเพื่อนนะครับ ผมครับไปงานเลี้ยงด้วยเนี่ย เราไปถึงบ้านเพื่อนพี่ตีกันแล้ว คนดูทางนี้โคตรแคบ แคบเหมือนแบบอยาก เหมือนไม่อยากมา
รถไถ
อยากทุกคนดูดิ
ดิตู ที ไถ
นี่เขาเรียกอะไรไปวะเนี่ย
รถไถ แล้ว
แล้วเราไปถึงบ้านเพื่อนพี่ตีกันครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้จะถึงบ้านเพื่อนพี่ตีแล้วครับ เหลือไม่กี่โลครับเดี๋ยวก็ถึงละ
รถไถ
ถูกต้อง
รถไถอ่ะ
ต้องนะคะ
นี่รถไหนอ่ะ
ไม่บอก
รถไถ
นี่ ถึงแล้วครับเพื่อน
นี่
นอนโคตรเล็กอ่ะ
ไม่จริง
นี่ดูดิทุกคน
โอ้
กล้องแบบมันจะขาวหน่อยๆนะ
หมา ตุ๊ตัดอีแฟน โอ้ยแต่โตนะตุ๊